สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Ruang Lao Lao Ruang ตะกรุดผ้าห่อศพ3ห่วง เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วว่า ผ้าห่อศพหรือผ้าบังสุกุลนั้นแรงแค่ไหน อุปมาว่าผ้าผืนนั้นวิเศษสุดคุมปิดทับศพได้ จึงสามารถปรามข่มผีวิญญาณ อัปมงคลอาถรรพ์แก้สิ่งอุบาท ปัดเป่าเสนียดจันไรได้ และเป็นของอาถรรพ์ที่พระเกจิอาจารย์เก่งๆในอดีต ระดับปรมาจารย์เท่านั้น ถึงจะนำผ้าห่อศพมาใช้สร้างเป็นเครื่องรางวัตถุมงคล เช่น แหวนพิรอด หลวงพ่อม่วง พิรอดแขวนหลวงปู่ยิ้ม ผ้าขอดหลวงปู่สุข และตะกรุด3ห่วงหลวงพ่อเต๋ เพราะถือว่าเป็นวัตถุอาถรรพ์ที่มีคุณอยู่ในตัวอยู่แล้ว และถ้าไม่เก่งจริง ความอาถรรพ์จะย้อนกลับเข้าตัวผู้เสกได้ ในอดีตจึงมีพระเกจิอาจารย์น้อยรูปนัก ที่นำผ้าห่อศพมาใช้สร้างวัตถุมงคล โดยเชื่อกันว่าใครก็ตามที่ได้นำไปบูชา จะพบเจอแต่ความสำเร็จ ความสมหวัง มีพร้อมไปด้วยแก้วแหวนเงินทอง และชื่อเสียง และยังสามารถข่มเจ้ากรรมนายเวร อาถรรพ์ต่างๆ ขับไล่สิ่งอัปมงคลต่างๆ อุ้มและพยุงให้ห่างไกลจากเคราะห์กรรมต่างๆได้ อุปมาอุปไมยคล้ายกับการนอนโลงศพ การสะเดาะเคราะห์ที่เป็นพิธีกรรมต่อดวงชะตา แก้ชงกับร้ายให้กลายเป็นดี และแก้เคล็ดให้แคล้วคลาดปลอดภัยไม่ตายโหง จึงเป็นอีกเหตุผลหนึ่งทำไมหลวงพ่อเต๋ท่านจึงมักนิยมใช้ผ้าห่อศพในการสร้างตะกรุด เพราะท่านต้องการให้ตะกรุดของท่านแรงจริง และศักดิ์สิทธิ์จริง คุ้มครองลูกศิษย์ท่านได้จริง นี่ยังไม่รวมถึงการยันอักขระ3รอบเสก3รอบตลอด3เดือน เพื่อเพิ่มความศักดิ์สิทธิ์ให้กับตะกรุดของท่านอีกด้วย และในคลิปนี้หากมีเนื้อหาข้อมูลผิดพลาด ฝากคุณผู้ชมทุกท่านคอมเมนต์ด้านล่างมาบอกกันด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Ruang Lao Lao Ruang เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ